สวัสดีครับ วันนี้เรามาพร้อมคำถามที่หลายคนสนใจนะครับ ราคาทองคำไทยเนี่ยจะไปถึง แปดหมื่น บาทต่อบาททองคำภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้จริงหรือเปล่า
เป็นคำถามที่คือฮามากเลยนะคะช่วงนี้
ใช่ครับ วันนี้เราเลยจะมา Deep Dive เจาะลึกกันถึงปัจจัยต่างๆ นะครับ ทั้งตลาดโลก ค่าเงินบาท คือดูหมดเลย
อือหือ
โดยอ้างอิงจากข้อมูล รายงานวิจัย มุมมองผู้เชี่ยวชาญหลาย ๆ ท่านเลย เพื่อจะมาประเมินกัน
ค่ะ ดีเลยค่ะ จะได้เคลียร์กันไปเลย
เป้าหมายก็คืออยากให้เข้าใจว่า เออทำไมตัวเลข แปดหมื่น มันถึงมา แล้วสถานการณ์จริง ๆ ที่พอจะเป็นไปได้เนี่ย มันอยู่ตรงไหนกันแน่
น่าสนใจมากค่ะ
โอเคครับ งั้นเราเริ่มที่ภาพรวมตลาดโลกกันก่อนเลยไหมครับ ตอนนี้มีปัจจัยอะไรที่มันหนุนราคาทองคำอยู่บ้างครับ
ได้ค่ะ หลักๆเลยนะคะ ก็คือความไม่แน่นอนต่างๆ นี่แหละค่ะ ทั้งเรื่องเศรษฐกิจมหภาคเอ่อความตึงเครียดภูมิรัฐศาสตร์ที่มันยืดเยื้ออยู่นะคะ
ครับ อย่างตะวันออกกลางหรือความกังวลเรื่องเศรษฐกิจถดถอยอะไรพวกนี้
ใช่ค่ะ ทั้งเรื่องนั้นเลย หรืออาจจะเป็น stagflation ที่แบบเศรษฐกิจไม่ไปไหนแต่เงินเฟ้อสูง อันนี้น่ากังวล
อืม ครับ
แล้วก็มีการคาดการณ์เรื่องที่เฟดน่าจะลดดอกเบี้ยลง
ครับ
อันนี้ตลาดก็จับตาดูอยู่
ครับผม
และที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ คือธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยเขายังเดินหน้าซื้อทองคำเก็บเข้าคลังกันอยู่เรื่อย ๆ เลย
อ๋อ ยังซื้อกันหนักอยู่
หนักมากค่ะ โดยเฉพาะจีนนี่คือซื้อโหดมาก เกินพันตันต่อปีมา สาม ปีติดแล้วนะคะ ถึงปี หกสิบเจ็ด เนี่ย แล้วก็คาดว่าปี หกสิบแปด ก็อาจจะซื้ออีกราวๆ เก้าร้อย ตัน
โห ตัวเลขเยอะมากเลยนะครับ
เยอะจริง ๆ ค่ะ แล้วจุดที่น่าสนใจมาก ๆ คือ ทองคำมันยังแข็งแกร่งได้ ทั้งๆที่ดอกเบี้ยยังสูงอยู่เลยนะคะ
นั่นสิครับ ปกติน่าจะโดนกดดันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่นี่มันสะท้อนเลยว่าโครงสร้างมันอาจจะเปลี่ยนไปแล้ว คือบทบาททองคำมันเปลี่ยนถูกมองเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยจริง ๆ จังๆแล้วก็เป็นเครื่องมือป้องกันความเสี่ยงจากเอ่อการลดการพึ่งพิงดอลลาร์หรือ
อืม
de-dollarization นะคะ
อ๋อ ที่ธนาคารกลางซื้อเยอะๆ ก็เพราะมองแบบนี้ด้วยส่วนหนึ่ง
ถูกต้องค่ะ มันเป็นตัวยืนยันเทรนด์นี้เลย
เข้าใจแล้วครับ แล้วพวกสถาบันการเงินใหญ่ๆล่ะครับ เขามองราคาทองคำโลกสิ้นปี หกแปด ไว้ยังไงบ้าง มีตัวเลขคร่าวๆไหมครับ
ส่วนใหญ่ก็ยังมองขึ้นนะคะ อย่าง Goldman Sachs เนี่ยให้ถึง สามพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์เลย
สามพันเจ็ดร้อย
ค่ะ ส่วน เจ พี Morgan ก็มองแถวๆ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ในช่วงปลายปี หกสิบแปด นะคะ แล้วอาจจะไปแตะ สี่พัน ได้ในปี หกสิบเก้า
ก็คือมองขึ้นกันเยอะเหมือนกัน
ใช่ค่ะ แต่ก็มีมุมต่างนะคะ อย่าง World Bank นี่จะมองต่ำหน่อยประมาณ สองพันห้าสิบ ดอลลาร์
เอ้า ทำไมต่างกันเยอะจังครับ
เขามีสมมุติฐานว่าความขัดแย้งต่างๆ มันน่าจะคลี่คลายลงอะค่ะ ซึ่งถ้าดูราคาปัจจุบันเนี่ย เอ่อ ตามรายงานตอนสิงหา หกสิบแปด ก็อยู่แถวๆ สามพันสามร้อย แล้วนะคะ
ครับผม แสดงว่าส่วนใหญ่ก็ยังให้น้ำหนักไปทางขึ้นอยู่ดี
ใช่ค่ะ แนวโน้มหลักเป็นแบบนั้น
โอเคครับ เห็นภาพทองโลกแล้ว ทีนี้ปัจจัยสำคัญอีกตัวของบ้านเรา ค่าเงินบาทล่ะครับ แนวโน้มปี หกแปด จะเป็นยังไง จะมาช่วยหนุนหรือจะมาฉุดราคาทองไทยครับ
ค่าเงินบาทนี่ก็น่าสนใจค่ะ คาดการณ์กันว่าอาจจะเคลื่อนไหวเป็น สอง ช่วงนะคะ คือครึ่งปีแรกอาจจะยังอ่อนค่าอยู่บ้างเล็กน้อย
อ่อนค่า
ค่ะ แล้วพอครึ่งปีหลังอาจจะค่อยๆ กลับมาแข็งค่าขึ้นได้
อ๋อ มีปัจจัยอะไรบ้างครับที่ทำให้มองแบบนั้น
ก็มีทั้งปัจจัยนอกประเทศอย่างนโยบายสหรัฐค่ะ ถ้าเป็นทรัมป์ สองจุดศูนย์ ก็อาจจะมากดดันส่งออกไทยได้
ครับ
แล้วก็เรื่องที่คาดว่าเฟดจะลดดอกเบี้ย อันนี้อาจจะมาช่วยหนุนบาทให้แข็งค่าได้ในครึ่งปีหลัง
อ่าฮะ
แต่ปัจจัยในบ้านเราเองก็มีผลค่ะ พื้นฐานเศรษฐกิจไทยที่ยังดูเอ่อเปราะบางอยู่นิดหน่อย เติบโตอาจจะไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์หนี้ครัวเรือนก็ยังสูง
ครับ เรื่องเงินทุนไหลเข้าออกก็เกี่ยวด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ อันนั้นก็สำคัญมาก
แล้วสถาบันในไทยเขามองกรอบค่าบาทสิ้นปี หกแปด ไว้แถวไหนครับ
ถ้าดูจากในไทยส่วนใหญ่ก็มองกรอบไว้ค่อนข้างจำกัดนะคะ อย่าง K-Bank ให้ สามสิบห้าจุดห้าศูนย์ บาทต่อดอลลาร์
สามห้าห้าศูนย์
ค่ะ ส่วน เอส ซี บี อี ไอ ซี ก็มองแถวๆ สามสิบสามจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สามสิบสี่จุดห้าศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ ประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ คือถึงจะอ่อนบ้างแต่ก็ยังอยู่ในกรอบที่ไม่ไม่ได้อ่อนยวบยาบขนาดนั้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ คือไม่มีใครมองว่าจะอ่อนค่ารุนแรงมากๆ แบบที่จำเป็นต้องเกิดขึ้นเพื่อดันให้ทองไปถึง แปดหมื่น เลยค่ะ
เข้าใจประเด็นเลยครับ งั้นมาถึงคำถามสำคัญ การคำนวณที่ว่าเนี่ย ถ้าจะให้ทองไทยไปถึง แปดหมื่น บาท มันต้องเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
ค่ะ การแปลงราคาจากดอลลาร์ต่อออนซ์มาเป็นบาทต่อบาททองคำเนี่ยนะคะ หนึ่งออนซ์ประมาณ สองจุดศูนย์สี่ บาททองคำนะคะ มันต้องใช้ทั้งราคาทองโลก ทั้งอัตราแลกเปลี่ยน
ครับ
ลองคิดเลขง่ายๆดูนะคะ ถ้าสมมติว่าเงินบาทอยู่ที่ สามสิบสี่ บาทต่อดอลลาร์
ครับผม
ราคาทองคำในตลาดโลกจะต้องพุ่งไปถึงประมาณ สี่พันแปดร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์เลยค่ะ ถึงจะได้ทองไทยบาทละ
ครับ
แปดหมื่น
สี่พันแปดร้อย สูงกว่าที่คาดการณ์กันเยอะเลยนะครับนั่น
เยอะมากค่ะ หรือถ้ากลับกัน ถ้าราคาทองโลกไปถึงแค่ สามพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ ซึ่งก็คือใกล้เคียงกับที่ Goldman Sachs มองไว้สูงสุดตอนนี้
ครับ
ตอนนั้นค่าเงินบาทจะต้องอ่อนค่าไปถึงประมาณ สี่สิบสี่ บาทต่อดอลลาร์เลยทีเดียวค่ะ
โห สี่สิบสี่ บาท อันนั้นก็ดู เอ่อ ไกลจากที่คาดการณ์กันตอนนี้มาก ๆ เลยนะครับ
ใช่ค่ะ คือทั้งสองสถานการณ์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทองโลกพุ่งไป สี่พันแปดร้อย หรือบาทอ่อนไป สี่สิบสี่ มันอยู่นอกเหนือการคาดการณ์กระแสหลักไปมาก
ครับ
มันก็มีปัจจัยอะไรที่แบบรุนแรงมากๆ ผิดปกติจริงๆ เกิดขึ้น เช่น วิกฤตเศรษฐกิจโลกรอบใหญ่ หรือเงินเฟ้อรุนแรงมากๆ ความขัดแย้งบานปลายไปทั่วโลก หรือไม่ก็วิกฤตในไทยเองที่หนักหนาจริงๆ
ซึ่งณตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณอะไรแบบนั้น
ยังไม่มีสัญญาณชัดเจนขนาดนั้นค่ะ
โอเค งั้นถ้าเอาตามคาดการณ์ที่เป็นไปได้มากกว่าล่ะครับ ราคาทองไทยสิ้นปี หกแปด น่าจะอยู่แถวๆไหน
ค่ะ ถ้าเราเอาตัวเลขที่ดูสมเหตุสมผลกว่า คือทองโลกแถวๆ สามพันห้าร้อย ถึง สามพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ แล้วก็ค่าเงินบาทในกรอบ สามสิบสามจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สามสิบห้าจุ จุดห้าศูนย์
ครับ
ช่วงราคาที่เป็นไปได้จริงสำหรับทองคำไทยณสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็น่าจะอยู่ประมาณ ห้าหมื่น ถึง หกหมื่นห้าพัน บาทต่อบาททองคำค่ะ
ห้าหมื่นถึงหกหมื่นห้าพัน
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าสูงมากอยู่ดีนะครับ เทียบกับช่วงก่อนๆ
สูงมากค่ะ ถึงไม่จะไม่ใช่ แปดหมื่น แต่ช่วงนี้ก็เป็นการปรับขึ้นที่น่าสนใจมากแล้ว
สรุปแล้วจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย เป้าหมาย แปดหมื่น บาทภายในสิ้นปี หกแปด ดูจะเอ่อเป็นไปได้ยากมาก ภายใต้สถานการณ์ที่คาดการณ์กันตอนนี้
ใช่ค่ะ สรุปแบบนั้นได้เลย แต่สิ่งสำคัญที่อยากย้ำก็คือ ถึงแม้เป้า แปดหมื่น อาจจะไม่ถึง แต่แนวโน้มพื้นฐานของทองคำเองเนี่ยยังแข็งแกร่งนะคะ ยังเป็นขาขึ้นอยู่
ครับ จากปัจจัยที่เราคุยกันเรื่องความไม่แน่นอน บทบาทที่เปลี่ยนไป
ถูกต้องค่ะ โดยเฉพาะเรื่องการซื้อของธนาคารกลางที่มันเชื่อมโยงกับเทรนด์ de-dollar de-dollarize อันนี้น่าจับตาจริงๆ ดังนั้นช่วงราคา ห้าหมื่น หกหมื่นห้าพัน ที่เป็นไปได้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นการปรับตัวขึ้นที่สะท้อนปัจจัยพื้นฐานเหล่านี้ได้ดีอยู่แล้วค่ะ
เข้าใจชัดเจนเลยครับ น่าสนใจมากๆ ทีนี้ก่อนจะจบกันไป อยากจะทิ้งท้ายเป็นคำถามชวนคิดไว้นิดนึงครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
คือเมื่อเราพิจารณาถึงแรงซื้อจากธนาคารกลาง การเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างต่างๆ ที่เกิดขึ้นเนี่ย อะไรอาจจะเป็นเหตุการณ์ไม่คาดฝัน หรือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ระลอกต่อไป ที่อาจจะเข้ามามีผลกับทิศทางราคาทองคำมากๆ ในอนาคตได้อีก แม้ว่าอาจจะไม่ใช่เป้า แปดหมื่น บาทในปี หกแปด ก็ตาม ก็น่าคิดต่อนะครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะโลกเราเปลี่ยนแปลงเร็วเหลือเกิน อะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอจริงๆค่ะ